ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับมื้อนี้มาเปิดราคางัวหน้าคอกครับ อ่าเป็นแม่ท้อง อ่ามีอยู่สองตัว อ่าเดี๋ยวเบิ่งแม่นี่แม่นี่จะเป็นแม่ท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง ครับเป็นท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง แปดเดือน อ่าท้ายสูงหลายได้ก็คือพ่อเวศ
ร้อย ร้อยหกสิบกว่า
ท้ายสูงร้อยหกสิบบวก อ่า เป็นแม่ลูกที่ แม่ลูกแม่ลูกสองเป็นแม่ลูกสองครับพี่น้องผู้ใดมักใหญ่ๆ
สอง สองให้ก็
เบิ่งแข้งเบิ่งขาครับ มีตำหนิบ่นี่
บ่บ่มีบ่
ตำหนิบ่มีครับพี่น้องเพิ่นรับประกันตำหนิรับประกันท้องพร้อมแม่นบ่
รับประกันท้องครับ
อ่ารับประกันท้องพร้อมครับพี่น้องอาจจะล่มแหน่จักหน่อยครับนี่ครับท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง เดี๋ยวเอาใบเอาหลอดให้เบิ่งครับ มีใบมีหลอดครับมันจะล่มแน่ นี่ครับใบ เค เอฟ สามหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งด้านหลังครับ มันจะล่มแหน่จักหน่อยเด้อครับ นี่ครับ อ่ากำหนดกำหนดคลอด วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ามกราคมนี่ครับปีใหม่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งหลอดครับหลอดหลอด นี่ครับหลอด เห็นบ่ครับ นี่ครับ อ่าเป็นแม่ท้อง ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง ไว้ ผู้ใดมักใหญ่ๆ เขามาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับ อ่าพ่อเวทย่างมาบอกใกล้ๆกล้องพี่ เดี๋ยวเบิ่งอยู่นี่ก็ได้
ดีดีลูกอยู่ดีๆเข้ากล้อง
อ่าแม่นี่เปิดไว้หลายปานใดแม่นี่
แสนสองห้าพัน
แสนสองห้าพันต่อรองได้ครับ
เพิ่นเปิดไว้หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันต่อรองราคาได้ครับผู้ใดมักเฟรมใหญ่ๆง่วนใหญ่ๆอ่า อ่าแม่นี่ก็เป็นแม่ลูกสอง สองในท้อง นี่ครับเบิ่งที่ละครับเบิ่งคนกับงัวยาง พี่จังไดกันพ่อเวทให้หมู่เพิ่นเบิ่งแหน่เบิ่งโลดครับ คนกับงัว ความใหญ่ความสูง อ่ารับประกันท้องรับประกันตำหนิ อ่าราคาก็หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท ต่อรองราคาได้เบิดเมื่อ
ครับ
อ่าเบอร์โทรแหน่เบอร์โทร
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปด
สองเจ็ด
สองเจ็ดสี่
เก้าเก้า
เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ครับพ่อเวทตัวจริงเสียงจริง
พ่อเวศโตจริงเสียงจริงโทรมาต่อรองราคากับเพิ่นได้ครับ
แต่ฟันบ่หลอไม่แม่นพ่อเวทครับ
อ่า <laughs> ตัวจริงถึงผมมีเขียวครับพี่น้องนี่ครับอ่าผมยังไปเบิ่งงัวไว้เด้อครับพี่น้องอ่านั่งรถเข็นอยู่ กะมานั่งเปิดให้เบิ่งจังซี่แหละครับ สะดวกดี เบิ่งครับผู้ใดมักของใหญ่แข้งขาใหญ่ความสูงสูงร้อยหกสิบห้าครับแต่ว่าเพิ่นเปิดไว้สูงร้อย
หกสิบบวก
หกสิบบวก นี่ครับ
รอกันมันน่ะนะ
เบิ่งครับ เดี๋ยว
มันตื่นลม
มีแม่อีกแม่หนึ่งกันบ่แม่บดหัวหลุน แม่บดหัวหลุนก็มีครับเดี๋ยวให้เพิ่นจูงมาให้เบิ่งครับเป็นแม่บดหัวหลุนท้องใช่ละใบ
ปีศาจแดง
ท้องปีศาจแดงครับแม่บดหัวหลุนเดี๋ยวเพิ่นพ่อเพิ่นจูงมาครับ ส่วนผู้ใดมักของใหญ่ โทรมาต่อรองราคากับเพิ่นได้ครับ อ่าแข้งขา อ่าตำหนิอิหยังเพิ่นรับประกันเบิดครับตำหนิ
เออมันกินน้ำกันน่ะครับ เย็นดอก
นี่ครับ อ่าเป็นแม่โบดหัวหลุน เตือนล่มเมื่อวานนี้ อยากเตือนล่มเนี่ยครับเอ้า
เฮ็ดกัน
นี่ครับแม่โบดหัวหลุนท้ายสูงหลายมันได้ประเภทแม่นี่
สี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกครับแม่นี่หัว หัวหัวหลุนโดย
ธรรมชาติ
ธรรมศาสตร์ ผสม ปีศาจแดงไว้ครับแม่นี่ ไผมักแบบบดหัวหลุน
ห้องหกเดือน
ทองหกเดือนเดี๋ยวเอาใบให้เบิ้งครับเอาใบให้เบิ้ง ครับใบผสมปีศาจแดง นี่ครับทั้งใบทั้งหลอด เอ่อท้องหกเดือนเบิ้ง
เอออยู่ดีๆนะนะลูกเอ้ย
วันผสมครับ
กูเป็นที่เท่นะเป็นไง
วันผสมกำหนดคลอดยี่สิบ ยี่สิบเก้า กุมภาบ่ นี่ก็ประมาณนี้แหละครับยี่สิบเก้ากุมภา มีใบมีหลอด นี่ครับ อ่าท้ายสูงร้อยสี่สิบบวกอ่าเป็นงัวแม่ลูกที่เท่าไหร่แม่นี่
สองคือกันครับ
อ่าเป็นงัวแม่ลูกสองเนาะ มีตำหนิบ่
บ่มีครับบ่มี
ตำหนิบ่มีครับประเภทว่า
โอ้มีน้อยหนึ่งจริงน้อยหนึ่งนี่
อ๋อตำหนินี่
จริงน้อย
มีก็มีมีนุ่มติงหน่อยนึง
ครับ
มีติงหน่อยนึงครับนะครับเห็นบ่อยู่อยู่ก้น
ครับ
อยู่อ่านุ่ม นุ่มหลังติงถือว่าบ่มีตำหนิครับอ่างัวถ้าให้ลูกดีใจลูกดีน้ำนุ่มดี อ่านุ่มติงหน่อยนึงก็บ่ถือว่ามีตำหนิครับ อ่าจูงมาทางพี่ละพระเวทจูงมาทางพี่เพิ่นเบิ่ง นะครับทายุงทายาง ซึ่งล่มครับพี่น้องล่มแห้งสี่หามือละ งัวก็จะเตือนล่มเนี่ย นี่ครับ ลำตัวก็ถือว่าโอเคครับแข้งขาใหญ่ติดโบดอีกต่างหากครบเครื่องครับแม่นี่ เปิดไปไลฟ์ไหนแม่นี่
เปิดแล้วเจ๊ เปิดไปแล้วเป็นไร
เจ็ด
แม่นี่เพิ่นไว้เพิ่นเปิดไว้ห้าสิบเจ็ดต่อรองราคาได้ครับแม่นี่
ห้าสิบเจ็ด
เปิดไว้ห้าสิบเจ็ดอ่ารับประกันทองเนาะ
ครับรับประกันทองครับ
รับประกันทองรับประกันตำนี้อ่าสิมีแน่กันนะนุ่มติงนะครับน่ะ มีแน่นุ่มติง หน่อยหนึงครับบ่ถือว่าเป็นตำหนิหรอกผมว่าถ้าให้ลูกดีจ่ายลูกปีละโต บ่ถือว่าเป็นตำหนิครับ อ่าแต่ว่าผู้ใดมักก็ ขึ้นกับคนมักบ่มักกันล่ะครับ อ่าจังโทรมาหาเพิ่นครับเอาเบอร์โทรบาดนี้
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
เปิดไว้
ครับ
เปิดไว้ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดต่อรองได้ครับ
โทรมาได้โทรมาหาพ่อเวศ
โทรมาได้ครับครับ
ครับผมอ่าเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องผู้ใดสนใจแล้วก็โทรมาหรือว่าอยากได้อ่าแม่ลูกเล่ยังยังอยู่ครับนี่แม่ลูกเล่ มีมีอยู่สอง สองโคมจังโทรเข้ามาครับอ่าก็ลงคลิปไปแล้วครับเมื่อวานนี่ อ่าผู้ใดสนใจจัง ติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆหรือสิให้เพิ่นส่งให้พร้อมบ่เพิ่นก็ อ่าเว้าง่ายอยู่ครับ โทรมาคุยกับเพิ่นเอา คือผมก็เป็นสื่อกลางบ่มีบ่มีส่วนใดส่วนเสียนำเพิ่นก็มาถ่ายให้พี่น้องครับพอได้นั่งเล่น นั่งเบิ่งงัวงามๆเพิ่นได้มาก็มานั่งเบิ่ง ก็จัง ติดต่อ เบอร์โทรเพิ่นมาครับหรือว่าจะเป็นเพจนัดดนัยฟาร์ม เพจ Facebook นัดดนัยฟาร์ม อ่าเป็นเพจของหมอติ๋มครับกับคอกนี่นะครับเป็นคอกของหมอติ๋มนี่ครับ ก็จังโทรสอบถามเพิ่นเบิ่งได้ ทุกช่องทางครับ อ่าหรือว่าเบิ่งใน Facebook เบิ่งในเพจโทรมาวิดีโอคอลมาเบิ่งก็ได้ครับ อ่าถ้าบ่สะดวก หรือว่าจะมาเบิ่งตัวจริงกะอยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนานิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับเขามาเบิ่งได้ก่อนจะเข้ามาก็โทรสอบถามเพิ่นเบิ่งก่อนครับเส้นทาง ว่าเพิ่นอยู่เฮียนบ่ ครับสำหรับคลิปนี้ถ้าพี่น้องสนใจตัวใด สนใจตัวใดหรือว่าคลิปใดที่ผมลงนี่ก็จังโทรมาสอบถามมันเบิ่งครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ให้ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม